ช่วงเทศกาลคริสต์มาสใกล้เข้ามาแล้ว วันนี้ไท ITEM ขอส่งมอบไอเทมมหัศจรรย์ที่ช่วยเนรมิตพื้นที่ของคุณให้กลายเป็นดินแดนคริสต์มาสที่สมบูรณ์แบบจาก Thaiwatsadu หัวใจของเทศกาลที่เต็มไปด้วยหิมะ ต้นสนคริสต์มาสหิมะสุดพิเศษที่ถูกออกแบบมาให้มอบบรรยากาศเหมือนยกหิมะแรกมาสู่บ้านคุณ ด้วยไฟ LED ที่ถูกฝังไว้ในกิ่ง มอบแสงที่นุ่มนวลและเป็นประกาย ทำให้ทุกมุมของห้องอบอวลไปด้วยมนต์เสน่ห์แห่งความสุข เพื่อความลงตัวที่สมบูรณ์แบบ ลองเสริมด้วยที่คลุมตกแต่งฐานต้นคริสต์มาสไว้วางของขวัญหรือของตกแต่งได้อย่างสวยงาม เติมเรื่องราวเพิ่มเสน่ห์ให้ต้นคริสต์มาสดูโดดเด่น กับชุดรถไฟคริสต์มาสวิ่งวนรอบต้นสนช่วยเพิ่มมิติการเคลื่อนไหวและเสียงดนตรี และขาดไม่ได้กับที่แขวนตกแต่งหลากหลายดีไซน์ ให้คุณเลือกตกแต่งได้ตามใจ สำหรับผู้ที่หลงใหลในความคลาสสิก กล่องดนตรีนัทแคคเกอร์บรรเลงเพลงที่ไพเราะและปลอบโยน มอบความรู้สึกสงบในค่ำคืนวันหยุด และตุ๊กตานัทแครกเกอร์ที่ยืนสง่า สัญลักษณ์ของความกล้าหาญและความสุขที่กำลังจะมาถึง ให้คุณได้มีมุมพิเศษ และดื่มด่ำกับความหมายของเทศกาลสิ้นปี ได้แบ่งปันช่วงเวลาแห่งความผูกพันกับคนที่คุณรักอย่างเต็มที่ สำหรับใครที่สนใจอยากแต่งบ้านหรือสวนให้ดูสดใส เพื่อต้อนรับแขกที่มาเยือน เราก็มีไอเทมพิเศษที่ช่วยขยายความสุขสู่ภายนอก คุณสามารถเปลี่ยนพื้นที่ที่ว่างเปล่าให้มีชีวิตชีวา ด้วยต้นคริสต์มาสโลหะตกแต่งผนัง และป้ายต้อนรับด้วยป้ายตั้งโลหะดีไซน์น่ารัก เติมความสนุกด้วยตุ๊กตาเป่าลมนัทแคคเกอร์ขนาดใหญ่ที่ตั้งตระหง่าน หรือไฟ LED ซานต้าปีนบันได 3 เมตร ที่ส่องแสงแพรวพราว มอบความสุขและรอยยิ้มแสนอบอุ่นแก่ทุกสายตาที่ผ่านมา เสริมรายละเอียดด้วยไฟ LED ประดับตกแต่งอะคริลิก 6 ชิ้น สัญลักษณ์สื่อถึงเทศกาลคริสต์มาสให้แสงสว่างสวยงามเป็นพิเศษให้กับหน้าบ้านของคุณ ที่ขาดไม่ได้คือแสงไฟประกาย เพิ่มความลึกและความวิบวับให้กับคริสต์มาสให้ได้อารมณ์ที่อบอุ่นในช่วงสิ้นปีนี้ เป็นความทรงจำที่ดีสำหรับทุกคนในครอบครัว และยังมีของประดับตกแต่งอีกมากมาย ให้คุณได้เลือกจัดวาง หรือเป็นของขวัญส่งต่อความสุขให้กับคนที่คุณรักก็ได้เช่นกันค่ะ หวังว่าทุกไอเทมที่เราแนะนำไป จะช่วยเติมเต็มความสุขในเทศกาลคริสต์มาสของคุณ ให้เป็นช่วงเวลาสิ้นปีที่พิเศษได้นะคะ สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม หรือสั่งซื้อสินค้าได้ที่ www.thaiwatsadu.com และ www.bnbhome.com ในคลิปหน้าไท ITEM จะมาแนะนำสินค้าอะไร อย่าลืมกด Subscribe เพื่อติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดชมคลิปดีๆ ทางช่องไทยวัสดุนะคะ